ทุกถิ่นที่ต่างนัดหมาย มาสักการะบูชากราบไหว้ ระลึกใน พุทธธรรมพุทธองค์ รัตนวาปี จากเสมาหินที่ขุดพบที่บ้านเปงจาน หมู่ที่ 8 ตำบลโพนแพง จารึกอักษรโครงบ่งบอกให้รู้ว่าถิ่นที่อยู่ของชาวรัตนวาปีแห่งนี้มีบรรพชนคนรัตนวาปีอยู่อาศัยในผืนแผ่นดินถิ่นนี้มากว่า 1,000 ปีร่วงแล้ว เมื่อราวปีพุทธศักราช 2415 กาลสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมืองโพนแพง มีพระสุริยวงศ์เดิมคือท้าวจันทราเป็นเจ้าเมือง ในการต่อมา หลวงศรีมหาพรหมได้แยกย้าย